สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำที่ตั้งกล้องกันนะคะ เดี๋ยวเรามามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็มีกรรไกร แล้วก็มีเป็นแก้วนะคะ แก้วน้ำหรือว่าแก้วแบบไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตัดตรงบริเวณตรงไหนก็ได้นะคะ เราก็จะมาตัดตรงกลางๆกันนะ ใครจะใช้คัตเตอร์หรือว่าใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้กรรไกรเนี่ยตัดตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวเราขอไปตัดกันนะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ แบบนี้นะคะ เป็นสองท่อนอย่างนี้ แล้วก็จะต้องเอาท่อนนี้นะคะ เราพยายามตัด ตัดตรงขอบๆตรงนี้นะคะ ให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเริ่มเล็มก่อนนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นข้างบนใช่ไหม แล้วเราก็จะตัดเล็มลงมานะคะ ให้มันแบบว่า เล็มลงมานะคะ เล็มเอาตัดตรงบริเวณนี้ออกนะคะ ให้เหลือแต่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ นี่นะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี้ก็จะตัดออกใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาตัดตรงนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูกัน นี่นะคะ ตัดเป็นแบบว่าเล็กๆนะคะ ให้โทรศัพท์มันเสียบเข้าได้ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ตัดอีกข้างนึงค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะลองเอาโทรศัพท์ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะลองโทรศัพท์ใส่ลงไป นี่นะคะ นี่นะ เราก็จะแบบว่าเสียบโทรศัพท์ลงไป เพราะว่าอันนี้เราใช้กล้องหลัง นี่นะคะ แล้วก็ สามารถนำโทรศัพท์ใส่ลงไปได้ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อยู่ในระดับต่างๆ ก็ทำเอานะคะ ว่าเราจะให้อยู่ในระดับไหนนะคะ นี่ก็ นี่นะคะ ก็ทำอะไรได้สะดวกขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย นี่นะ